สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบเอแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่นาเหมือนเดิม เราจะมาทำคนดังของจริง แซ่บไหมชิมสิ
อย่าแห้นหลาย เอาเหลือไว้ให้หมากินแหน่
คลิปตามใจปากเนาะเราจะมาทำไก่อบปี๊บนะคะ แต่ว่า เออมันก็ต่างกันกับอบฟางอะเนาะ อบฟางมันก็ต้องใช้ไฟสูงแต่ว่า อันเนี้ยมันจะใช้แบบว่าใช้เตาเลย แล้วก็จะเอาตะแกรงค้าง แล้วก็จะเอาปี๊บขึ้นอย่างนี้เลย ก็คือใช้แค่เตานั่นแหละทุกคน เออ ไม่ต้องไปใช้ฟางใช้เฟืองแต่อย่างใด โอเค เดี๋ยวเราจะทำแล้วทุกคน จากที่ได้หมักไก่เมื่อคืนเนาะ ไปเรากำลังจะไปจับไก่กันนะคะทุกคน ต้องจับตอนกลางคืน เดี๋ยวไก่ตื่น
มันอยู่ข้างบนนะคะทุกคน มันขึ้นไปนอนบนต้นไม้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
Run.
หรือยัง
ได้แล้ว
จับได้แล้วนะคะทุกคน หอบกันเลยทีเดียว โอ้ยทุกคนเราได้เตรียมนอนไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือแบบว่าใช้ขวดเหมือนเดิม ทิ่มตูดน้อง โอเค เราจะทำการเตรียมอบแล้วนะคะทุกคน ก็คือไก่อะหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะ มันก็จะมีความแบบว่าเข้าเนื้อเวอร์ อ่ะ ไปค่ะ ไปอบกันค่ะ อ่ะทุกคน อันนี้เราก็ใส่น้ำ อันนี้เป็นถาดรองไก่นะคะ ก็ใส่น้ำประมาณเท่านี้แหละ เราก็จะดูเรื่อยๆ
อืม
เพราะว่ากลัวมันไม่สุก
กลัวถาดมันไหม้เราก็เลยต้องใส่น้ำไว้
กลัวถาดมันไหม้ด้วย อ่ะโอเค
แล้วก็ร้อยเอาไก่ตั้ง แล้วก็สุดท้าย
เอาปี๊บคุมเลยค่ะ
คุมเลย
ต้องเติมน้ำนะทุกคน เดี๋ยวน้ำมันแห้ง เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย ไก่ยังไม่ตาย โดดออกจากเตาเวอร์ ก็คือเมื่อกี้อ่ะพี่วอมอ่ะ
สับสน
เออ สงสัยรีบเหรอมั้ง แล้วก็คุยกับพ่อด้วยแหละ ก็เลยบอกว่า ลืมเติมน้ำใส่ขวด มันก็เลยล้มนะคะทุกคน มันเบา เออ นั่นแหละอะ เราจะปิดอีกรอบนึง
แก้ตัว แก้ตัวใหม่
ไป
จับเวลาใหม่
เอาใหม่พ้าบัดนี้
A few moments later.
โอเคทุกคนเปิดดู สามสิบ นาทีแล้วนะคะ อ้าว ยัง เหมือนไก่ต้มเลยว่ะ แต่มันก็เริ่มแห้งแล้วเนาะ ต้องรออีก รออีกเท่าไหร่
รออีกสัก ยี่สิบนาทีมาดูอีกทีหนึ่ง
โอเค
A few moments later.
โอเค
บน
เปิดรอบ ที่สอง ที่สามแล้วนะทุกคน เช็คดูเรื่อยๆ ว่ามันเป็นยังไง
น้ำหมดยัง โอ้น้ำแห้ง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 
โอ้น้ำจะหมดแล้ว เริ่มเหลืองแล้วนะทุกคน ต้องเติมน้ำนะพี่วอม
ต้องเติม เอาน้ำมาเติมสิ
One eternity later.
ทุกคน จะเปิดรอบสุดท้ายแล้วนะคะ มาดูรอบนี้เราจะได้กินไหม
คิดว่าน่าจะสุกแล้วหรือเปล่า
แทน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 
อุ้ยคือดำแนวนั้น
ทำไมคอมันดำ
ควันไฟแน่เลย
คอดำแต่ว่า เหมือนมันยังไม่สุกป่ะพี่วอม หรือสุกแล้ว
โอ้ย ได้ได้ขัดไอ้นั่นแน่เลย
ขัดคอมันเหรอ
ขัดไอ้นั่นอะลองที่ลอง
อ๋อ เจ้าออกเลยใช่ไหมเนี่ย
ดำปีเลยเดี๋ยวปาดดูกัน แล้วเราจะมาเฉือนดูข้างในมัน
ว่ามันสุกหรือยังนะทุกคน อ๋อ มันเหมือนไก่ต้มป่ะ อ๋อ ยังไม่สุก อุ้ย น้ำแตก โอเคค่ะทุกคนไก่ของเราก็สุกแล้วหลังจากที่รอมานานเนาะทุกคน เปิดแล้วเปิดอีกไม่สุกสักทีอ่ะโบจะลองมา ผ่าดู ว่าข้างในน้องสุกไหมอุ้ยร้อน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 
ปาดขามันก่อน
ไก่ตัวใหญ่มากเวอร์
จับขามันสิ
ร้อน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  อู้ทุกคนดู น่ากินมากอุ้ยน้ำลายไหล สุก สรุปก็คือสุก
เนื้อสวยเนื้อสวยๆเลย
สุกเวอร์ อันนี้จะเป็นแจ่วของพี่วอมนะคะทุกคนตำโบไม่ได้ถ่ายตอนตำเนาะก็คือว่ายุ่งทำกับไก่อยู่ กลัวมันไหม้นะคะ แซ่บไหมชิมสิ แซ่บแจ่วมะกอก
แจ่วมะกอก
แล้วก็ผักเคียงของเรานะคะ จะมีผัก กะหล่ำ
กะหล่ำ
ไม่ใช่
อากาศขาวเถอะ
<laughs> ผักกาดขาว ผักชี แล้วก็ ใบเลื่อย
ใบเลื่อยโอ้ใบเลื่อย
แล้วก็ผักหอม ผักหอมเนี่ย ไม่กิน ซึ่งไม่กิน แต่ก็เอามาเป็นพ็อปเวอร์ เออ แล้วก็ข้าวเหนียว ทุกคน แต่ว่าตอนนี้ข้าวเหนียวเรากลายเป็นข้าว เย็นแล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นเมนูพิเศษนะคะ เขาเรียกว่าอะไร
ไข่จ้างหัง
ไข่ ไข่เน่า
ไข่จ้างหัง
ไข่ฮ้างฮังคือไข่ที่ฟักไม่สำเร็จจนถึงเวลาที่แม่ไก่ต้องเลี้ยงลูกเจี๊ยบและต้องทิ้งรังไป ตามวิถีชีวิตธรรมชาติของไก่แม่ไก่จะฟักไข่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันและจะทิ้งรังเพื่อเลี้ยงลูกไข่ฮ้างฮังแบ่งออกเป็นสองประเภท คือไข่ตัวและไข่ข้าว
ไข่ห้างหัง นั่นแหละ
อืม
ไปมากินกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวโบชิมก่อนนะ พี่วางให้กินแค่ขานี้ใช่ไหม
อือฮึ
โอ้ยดูน้ำมาสิเยิ้มๆเดี๋ยวขอชิมหนังมันก่อนนะ
หนังกรอบ
กรอบไหม ลมก็ก็คือแบบว่า อืม ยา เขาได้อยู่ ข้าวเนื้อดีเวอร์ อืม อร่อย
น้ำมันหยดลง
อร่อยมากทุกคน The best มากเลย กินข้าวแบบว่า ตอน
บ่ายสองโมง
บ่ายสอง กับบรรยากาศแบบว่าทุ่งนาแบบ ไม่มีที่ไม่มีที่ไหนแบบว่า ได้บรรยากาศขนาดนี้แล้ว อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวโบให้พี่วางมานั่งกินกับโบนะโบกินคนเดียวโบเคิน อ่ะไปกินข้าวกันค่ะ มาเด้อกินข้าว มันโสภามากทุกคน
แน่นๆไก่
กินข้าวกลางทุ่งนา
ไก่เลี้ยงเอง
ใช่ไก่ที่นาเองเลี้ยงเองเลยเนาะ ตัวใหญ่เบอร์ตอนแรกโบเห็นนะตอนที่มันยังไม่ตอนที่พี่วอมยังไม่จับอะโบนึกว่ามันตัวเล็กนิดเดียวเว้ยทุกคนไม่ใช่นิดเดียวหรอกก็รู้แหละว่าเป็นไก่หนุ่มอะไม่คิดว่ามันจะตัวโตขนาดนี้แต่พอจับมาแล้วพอมา แบบไม่เน่แล้วโอ้โห ตัวใหญ่ ไปเรื่อย กะหล่ำไม่ใช่ทำไมชอบพูดกะหล่ำวะผักกาดขาว ผักชีไปเรื่อย ไปเรื่อยแล้วก็ เนื้อไก่ไปเลยจ้ะ ไม่เอาช้อนมาเนาะ
ตูดหาย ไก่ตูดหาย
<laughs> ก็คือแย่งตูดกันเวอร์ พี่บอมหยิบอันนี้ให้โบหน่อยสิ หยิบเนี่ยไม่เอาไม่ใช่หยิบจานเนี่ยขึ้นมา ยกไม่ใช่หยิบ ทุกคนดู ทุกคนดูเห็นไหม โบจะกินแบบ
ล้วงตับไก่
โอ้โหมะกอก อืม
ข้างในนี่ฉ่ำๆเลยเนี่ย
มะกอกหวานมากเลย
อืมข้างใส่กันเนี่ย
อืม
ตับ ตับตับ อันนี้ไส้
อร่อย
อือหือข้างในอ่ะคือแบบ หมัก
เป็นไง
หมักไส้แน่น
มันเข้าเลยเหรอ
อืม
นั่งจกไส้กลางทุ่งนาเวอร์ เดี๋ยวบัวชิมไข่อันนี้สิ อันนี้คือไข่ที่แบบว่าเอามาจากรังมันเลยนะ เอามาจากห้างมัน ตรงที่
หลังจากที่มัน ฟักออกหมดแล้ว
เออ
ไข่คือไอ้ ที่ไม่ฟักเป็นตัว
มีเพื่อนบอกว่าให้พูดเป็นภาษาอีสานอะ ลองคุยกันเป็นแบบภาษาอีสาน ได้ไหม
ก็อย่าง อร่อย
อุ้ยมันเหมือนไข่ปิ้งเลยอะ ดู เนื้อเนียนมากเลยอะ
ไข่มันไข่มันเละ ไข่มันไม่ได้ ไม่ถูกผสม
ก็คือไข่แดงกับไข่ขาวอะผสมกันแล้วใช่ไหม
มันแตก
มันแตกใช่ปะ ทุกคน
ดมไหม
นี่มีกลิ่น เหมือนไข่ต้มเลย มันไม่ได้เละเหมือนไข่เน่าที่เขากินอะ
ไม่ได้ไข่ตัว
อืมมันไม่ใช่ไข่ตัวใช่ใช่ใช่ น้ำไก่
นี่คือไข่ที่ไม่เป็นตัว
อืม เหมือนไข่ต้มมันแบบ แต่ว่าด้วยความ texture มันจะแบบว่าไข่ขาวอะมันจะลุยๆนิดนึง อืม
จะหมดแล้วขาหนึ่ง
ขาไก่หรือว่าขาอะไรอะ ใหญ่มาก โบเวลากินอะไรกินไก่กับแบบว่ากับเพื่อนกับใครก็แล้วแต่เงี้ยเวลาที่เห็นแบบว่าคนแทะไม่ เขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่หมด
แทะไม่หมดแทะไม่ละเอียดอะไรเงี้ยโบจะบอกว่ารู้สึกแบบ มันขัดใจอ่ะเออทำไมคุณเกิดมาคุณกินไม่หมดวะ
ค่อยๆกิน ค่อยกิน
พี่บอกไปอย่างนี้ตลอดเลยแทะไม่หมด เอาแก้มกินด้วย ดูของโบยังไม่หมดเลย
ลูกแข็งมาก
จริงกัดไม่ได้เลยกระดูกมันอะ เจียวมะกอกก็คือแซ่บเวอร์
อย่าแห่นหลาย เอาเหลือไว้ให้หมากินแหน่ให้หมามันจะกินหยังนะกินหลายปานนะ
มามา มาเมื่อกี้กระดูกไง
คนเนี่ยบ่กินกระดูกหมาคือสิกินกระดูก
เดี๋ยวเดี๋ยว กินน้ำก่อนนะ หน้าเปื้อนไหม
ไม่เปื้อน อร่อยไหม
อร่อยมาก
มีความแตกต่างยังไงกับอบฟาง
เหรอ น้ำมันติดฟัน
อ๋อมันแตกต่างตรงมันติดฟัน
ไม่ใช่ อ่ะทุกคน ก็คือว่าเราอ่ะเคยทำไปแล้วใช่ไหมไก่อบฟางอ่ะอืมนั่นแหละ แต่ว่าโบรู้สึกว่านะความแตกต่างระหว่าง อบปี๊บกับอบฟางนะ หนึ่งเลยคือ texture ของเนื้ออบฟางอ่ะมันจะมีความแห้งกว่า อืมส่วนอบปี๊บอะมันจะเป็นเนื้อฉ่ำๆอะด้วยมันจะยังแบบว่ามีความแบบว่าเป็นน้ำอยู่
เพราะ พอเราต้มไอน้ำขึ้นมาข้างล่างมั้ง
เออใช่ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออบฟางจะมีความเหม็นไหม้กว่าอบปี๊บ อืมนั่นแหละความต่างของผมมีแค่นี้พี่บอมมีอะไรไหม
ก็ข้อเสียของอบปี๊บก็ใช้เวลานานข้อข้อดีของอบฟางก็คือเร็วเพราะเราเพราะเราเพราะเราสุ่มไฟใส่
เออใช่ อืม อันนี้คือแบบคือดูจากวิดีโออะโบเปิดแบบบ่อยมากเลยทุกคนเนื้อไก่มันยังแบบว่ามันดูไม่ค่อยสุก
ใช้เวลาไปทั้งหมดสองชั่วโมงกว่า
อืม
เพื่อจะสุก หรือไก่เราตัวใหญ่ด้วยก็ไม่รู้
โบว่า เออเออจริงโอเค สำหรับคลิปนี้ก็อิ่มน้ำสำราญไปอีกมื้อหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือกินข้าวมื้อเที่ยงเวอร์ตอนบ่ายสองเนาะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ตามใจปากคลิปนี้ก็เป็นไก่อบปี๊บเนาะคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรก็ฝากติดตามโบด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รู้สึกว่ากินหมูมามากเลยดูมือสิ ปากเป็นยักษ์เลยว่ะ
อ่ะเริ่มเลย
เฮ้พอดีว่าโบเป็นคนดังทุกคน อย่างนี้แหละคนดังของจริง